กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะน้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 9 องค์ 9 รูปค่ะ EP ที่ 65 นะพี่นะ วันนี้นะคะ EP ที่ 65 แล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ วันนี้นะคะน้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 9 องค์ 9 รูปค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะ อย่าลืมทักมาได้ที่ 0992107401 เบอร์โทรช่องติดต่อด้านบนได้เลยนะพี่นะ EP นี้ EP ที่ 65 นะคะ หมายเลขน้องใส่ไว้ให้แล้วราคาเปิดอยู่ที่ 900 บาทนะคะพี่ EP นี้เปิดอยู่ที่ 900 บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ วันนี้นะคะเราไปดูกันที่องค์แรกเลยนะพี่นะ นี่เลยเป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะพี่นะ พระสมเด็จเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมทักมาได้เลย 0992107401 นะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้ได้ไปพร้อมกรอบเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นแบบนี้นะพี่นะ มันอาจจะเห็นแสงไฟนิดนึงนะคะพี่ตรงนี้ดวงไฟ โอเค เปิดอยู่ที่ 900 บาทจ้ะพี่จ๋า เปิดอยู่ที่ 900 บาททางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ อันนี้เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ถ้าพี่ส่องดูก็จะเห็นซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้พระสมเด็จนะคะ เปิดอยู่ที่ 900 บาทค่ะพี่ 900 บาทนะคะ นี่เลย ให้ดูรายละเอียด อันนี้ใกล้ๆ ซูมแบบให้เห็นชัดๆเลยนะพี่นะ นี่เลย องค์นี้นะคะ สมเด็จเลี่ยมกรอบเปิดอยู่ที่ 900 บาทค่ะพี่ สมเด็จเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอนะคะ รายละเอียดดีเทลนะคะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆ ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะ เดี๋ยวน้องจะส่งให้ได้ แต่ว่าต้องแอดไลน์น้องก่อนนะพี่นะ สำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ น้องพยายามที่จะซูมให้เห็นรายละเอียดให้มากที่สุดนะพี่นะ นี่เลย ไปกันต่อองค์ที่2นะคะ เป็นนางพญาค่ะพี่ พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้ นางพญานะพี่นะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงฐานค่ะ เป็นเนื้อแบบนี้นะพี่นะ ลองให้ดูใกล้ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่รับหลายองค์ราคาคุยกันได้นะพี่นะ รับหลายองค์ราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ อันนี้เป็นพระนางพญานะคะ ลองให้ดูใกล้ๆเลยนะ เพื่อที่จะ ง่ายและสะดวกต่อการตัดสินใจของพี่ๆนะคะ นางพญาค่ะ เปิดอยู่ที่900 บาทค่ะพี่900 บาท ไปกันต่อองค์ที่3ค่ะพี่เป็นพระปิดตานะคะ เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะ พระปิดตาเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ เปิดอยู่ที่900 บาทเช่นกันค่ะ เปิดอยู่ที่900 บาทเช่นกันค่ะพี่ นี่เลย วันนี้พระสวยๆยกกรุมาวางให้ชมแล้วนะ นี่นะคะพี่ ตรงฐานค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะ น้องไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเนื้ออะไรนะคะ ขออนุญาต ดีดให้ฟังเสียงนิดนึง รูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ด้านข้าง เปิดอยู่ที่900 บาทนะคะ แปลกๆแบบนี้เลย ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่4ค่ะ เป็นจอบค่ะพี่ นี่เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่พิมพ์แบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าน้องให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ อันนี้เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ วันนี้จอบมีมา2รูป2องค์นะคะ เดี๋ยว อันนี้ค่อยๆไล่ไปนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะจอบหลวงพ่อเงินพระพิจิตรนะคะ นี่เลย จมูกตาปากใบหูนะคะ เปิดอยู่ที่900 บาทค่ะพี่จอบไปกันต่อค่ะพี่เป็นหลวงพ่อทวดหน้าเตารีดนะพี่นะ หลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นยันต์อักขระแล้วก็ พิมพ์คำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่นะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เป็นหน้าเตารีดแบบนี้นะคะอันนี้ด้านข้างค่ะ ด้านหน้า จมูกปากตา ตรงฐานนะคะ น้องให้ดู ด้านข้างซ้ายด้านข้างขวา ตรงฐาน องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่900 บาทเช่นกันนะพี่นะเปิดอยู่ที่900 บาทเช่นกันนะจ๊ะ ให้ดูใกล้ๆ ไปกันต่อองค์ที่6นะคะพี่ องค์ที่6ค่ะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่พระพุทธชินราชพระพิษณุโลกนะคะ รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชพระพิษณุโลกนะคะพี่ เป็นพิมพ์รูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ตรงฐานนะคะ มีรอยจานแบบนี้นะพี่นะ นี่เลย พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆที่ใบหน้า ตรงนี้เหมือนมีอะไรสักอย่าง เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลัง นี่นะคะตรงฐานนะคะ มีรอยจานแบบนี้นะพี่นะ เปิดอยู่ที่900 บาทค่ะพี่เปิดอยู่ที่900 บาทนะจ๊ะ ไปกันต่อองค์ที่7ค่ะ เป็นจอบค่ะเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่น้องให้ดูใกล้ๆอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ว่าสวยนะพี่นะ สวยสวยแบบนี้เลยนะคะด้านหลังค่ะ เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอกรอบสีทองล้อมเพชรอย่างนี้เลยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่900 บาทค่ะพี่ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ น้องให้ดูใกล้ๆแบบนี้อันนี้มันชัดได้เท่านี้นะคะเพราะว่าน้อง ไม่ได้แกะกรอบออกนะพี่นะ เป็นจอบเล็กนะคะพี่ เลี่ยมกรอบล้อมเพชรมาแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 นะคะพี่ไปกันต่อองค์ที่8นะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ตรงฐานค่ะ ส5 เป็นองค์สีเงินแบบนี้นะคะพี่ พระพิจิตรค่ะด้านข้างขวาค่ะ ด้านข้างซ้ายค่ะ จมูกปากตาและใบหน้านะคะตรงฐานมีต่อคำว่าสอแล้วก็เลข5ไทยนะพี่นะตรงนี้ก็เหมือนเป็น รูปศาลา ด้านหลังค่ะ ถูกตาต้องใจอย่าลืมแอดไลน์มาที่ 0992107401 นะจ๊ะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะเมมเบอร์ไว้ได้เลยนะพี่นะ องค์นี้เปิดอยู่ที่900 บาทนะพี่นะพระของน้องตรงปกทุกองค์ทุกรูปที่จัดส่งให้นะพี่นะ แพ็คพัสดุแน่นหนาแน่นอนนะคะไปกันต่อองค์ที่9ค่ะพี่ หลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ แต่คนละพิมพ์กันกับองค์ที่8นะพี่นะ องค์นี้เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ตรงฐานค่ะเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อเงินพระพิจิตรจมูกตาปากนะพี่นะใบหูด้านซ้าย ใบหูด้านขวา ด้านหลัง ตรงฐานนะคะพี่ น้องเปิดอยู่ที่900 บาทนะจ๊ะพี่900 บาทค่ะ ราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆ EP นี้ EP ที่65นะคะถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนนะแอดไลน์มาที่ 0992107401 ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ น้องจะลงคลิปทุกๆวันไม่เกิน8โมงถึง9โมงแล้วแต่วันแต่ว่าไม่เกินเวลานี้เลยนะพี่นะฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ